ยังอยู่ที่เรื่องราวของการแข่งขันกีฬาซีเกมนะคะล่าสุดการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะเมื่อช่วงบ่ายก็ได้ไปตรวจเยี่ยมชมการฝึกซ้อมของนักกีฬาหลากหลายชนิดเลยค่ะ ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยคณะผู้บริหารของกกทนะคะวันนี้ได้ไปเยี่ยมชมการฝึกซ้อมพร้อมให้กำลังใจคณะนักกีฬาทีมชาติไทยชุดเตรียมสู้ศึกกีฬาซีเกมส์ค่ะวันนี้ก็มีกีฬายิงเป้าบินกีฬายิงธนูฟุตซอลมวยไทยคาราเต้และยูยิสูซึ่งกีฬาเหล่านี้เก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากนะคะก็มีบรรดาผู้บริหารของแต่ละสมาคมกีฬารอให้การต้อนรับค่ะโดยท่านผู้ว่ากกทบอกว่าวันนี้เป็นวันแรกเลยที่มาให้กำลังใจหลังจากเหลือเวลาอีก 60 วันเท่านั้นที่การแข่งขันจะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการขณะที่ฟุตซอลหญิงค่ะท่านก็พูดถึงนะคะว่าเดี๋ยวฟุตซอลหญิงจะเดินทางไปแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ฟิลิปปินส์ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนจากนั้นจะมาแข่งขันซีเกมต่อเนื่องเลยซึ่งประเด็นนี้กกท.ก็เตรียมแผนเอาไว้แล้วนำวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยเหลือนักฟุตซอลหญิงค่ะทั้งด้านโภชนาการการรักษาพยาบาลต่างๆเพื่อหวังช่วยลดอาการบาดเจ็บหรือว่าการล้าของกล้ามเนื้อให้นักกีฬามีความพร้อมมากที่สุดก่อนกีฬาซีเกมส์
ครับก็มาให้กำลังใจนะครับทั้งทีมผู้บริหารและก็ผู้บริหารของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ทีมงานสตาฟโค้ชและก็น้องๆนักกีฬานะครับฟุตซอลหญิงของเราซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเตรียมตัวอย่างเข้มข้นในการที่จะไปชิงแชมป์โลกครั้งแรกนะครับซึ่งก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของฟุตซอลหญิงที่เราได้ไปชิงแชมป์โลกนะครับแล้วก็ถือว่าตอนนี้ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีนะครับแล้วก็ความพร้อมของน้องๆก็ผมคิดว่าก็เกือบจะ 100% นะแล้วก็การเตรียมการครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมไปสู่ซีเกมด้วยนะซึ่งก็จะน้องๆก็จะต้องเรียกว่ามีความอดทนมีความแข็งแกร่งพอสมควรในฐานะของการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬานะซึ่งทุกวันนี้น้องๆเนี่ยก็ได้ทานข้าวอยู่ที่ Victory Canteen ของการกีฬาก็จะได้รับโภชนาการที่ถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับแล้วก็ความแข็งแกร่งต่างๆของร่างกายและจิตใจ
สำหรับการตรวจเยี่ยมนักกีฬาครั้งที่2นะคะต่อเนื่องเลยวันพรุ่งนี้ค่ะได้รับเกียรติจากนายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะจะมาให้กำลังใจนักกีฬาด้วยตัวเองอีก6ชนิดกีฬามียูโดเอ็กซ์ตรีมกีฬาทางน้ำบ็อกเซียจักรยานเทคบอลและเทควันโดค่ะ